ก็เป็นระยะเวลา 1 สัปดาห์สำหรับการเปิดให้บริการของตัวเกม Solo Leveling ARISE กันแล้วนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับกำลังมองหาอาวุธระดับ SSR ในช่วงของการเริ่มต้น และในช่วงของการเล่นมาในกลางเกม และหลายๆคนยังไม่มีอาวุธระดับ SSR แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วนะครับอาวุธระดับ SR ก็สามารถพาเพื่อนๆผ่าน 8-5 8-6 10-3 หรือแม้กระทั่ง 13-3 ก็ได้เหมือนกัน และจะมีอาวุธอะไร และในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ combo อาวุธทุกระดับตั้งแต่ระดับ SSR จนถึงระดับ SR อาวุธไหนใช้ได้ดี อาวุธไหนควรอัพดาว ก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Solo Leveling ARISE กันอีกเช่นเคยกันนะครับผมในวันนี้นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับเราจะมาพูดถึงอุปกรณ์หรืออาวุธนะครับในการ combo ตั้งแต่ระดับ SSR จนถึงระดับ SR นั่นเองเพราะว่าได้รับ request มาจากเพื่อนๆเยอะมากๆนะครับสำหรับคนที่ไต่คอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมปานกลางหรือว่าสายเกลือแบบผมนั่นเองเวลาเราเล่นไปสักพักครับถ้าไม่มีอาวุธที่สูงขึ้นหรือว่าไม่มีอาวุธที่ดีเนี่ยการผ่าน chapter ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากและอย่าลืมว่าในตัวเกมนอกจาก normal และ hard แล้วนะครับจะมีในส่วนของกิจกรรมในส่วนของสมรภูมิแห่งกาลเวลาที่จะทำให้เราต้องลงพวกนี้นะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ลงคุณก็จะไม่ผ่านภารกิจ challenge ในการหาอาวุธระดับ SSR ฟรีนะฮะ โอเคเพื่อนเพื่อนเข้าใจกันแล้วว่าทำไมเราต้องมีนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอาวุธระดับ SSR กันหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวเราจะไล่ในส่วนของ combo กันหน่อยเนาะซึ่งอาวุธปัจจุบันนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับประกอบไปด้วยดาบดอกเหมยปืน กระบองกิมัว ดาบจักรพรรดิอสูร และก็เคียวแห่งเงา ซึ่งในส่วนของอาวุธที่ตัวเกมแจกให้เราแน่นอนครับนั่นคือในส่วนของเคียวแห่งเงา ซึ่งในส่วนของเคียวแห่งเงาเนี่ยตัวเกมจะแจกมันอยู่ที่ประมาณ 1 ดาว เป็นอาวุธที่สามารถ combo ในส่วนของการเพิ่มอัตรา critical ได้ ใครเล่นสาย critical อาวุธเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆครับ และที่สำคัญเขาจะเปลี่ยนพลังชีวิต 5%นะครับเป็นปริมาณ skill damage เพิ่มขึ้น 100%จะทำให้มีการทำ skill damage ที่ค่อนข้างแรงมากยิ่งขึ้น และอาวุธนี้สามารถ combo กับอาวุธที่เป็นประเภทของการสร้าง crit damage ก็ได้เหมือนกันนะครับผมส่วนใหญ่เขาจะนิยมเอาไป combo กับดาบดอกเหมยนั่นเอง ซึ่งบางคนในช่วงเริ่มต้นครับก็จะเริ่มในส่วนของดาบดอกเหมยเพราะว่าดาบดอกเหมยเนี่ยเป็นอาวุธที่ได้รับ tier อันดับหนึ่งในอาวุธในการเริ่มต้น เพราะว่าในส่วนของดาบดอกเหมยเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีดาวครับในส่วนของ C0 เนี่ยเขาสามารถใช้ความสามารถในส่วนของ damage critical ได้เลย และใน damage เนี่ยครับจะเพิ่มขึ้น 12%สูงสุดอยู่ที่3 stack ไม่สามารถลบล้างได้นะครับก็จะเป็นแบบติดไว้เลยจะเกิดจากการสลับใช้อาวุธนะครับแล้วก็จะเป็น buff ตรงนี้ขึ้นมา และในการสลับแต่ละครั้งครับจะมี debuff ตรงนี้เหมือนกันครับก็คือในส่วนของการเพิ่มพลังโจมตีอัตรา critical แล้วก็ระยะเวลาต่อเนื่องประมาณ 8 วินาทีนะครับอันนี้ก็จะเป็น buff สังเกตได้ก็คือเวลาเราสลับอาวุธจะมีดอกซากุระรอบๆตัวเรา หรือว่าเราจะดูในส่วนของด้านบน HP ของหลอดเลือดเราก็ได้เช่นเดียวกัน เขาก็เลยนิยมว่าดาบนี้เป็นดาบที่เทพในส่วนของการเริ่มใน C0 นั่นเอง ซึ่งคุณสามารถเอา ดาบดอกเหมยมา combo กับเคียวแห่งเงานะครับในส่วนของการ combo ในช่วงของกลางเกมหรือว่า late game ในกรณีที่คุณเคลียร์ chapter ได้สำหรับสายฟรีในส่วนนี้สามารถหาได้นะครับผมอย่างต่อมาครับมันจะมีอาวุธอีกทั้งหมด 4 ชนิดนะครับแล้วบางคนกำลังสับสนว่าเอ้ยพี่แล้วไอ้ทั้ง 4 ชนิดเนี่ยเราจะเอามา combo ในรูปแบบไหนกันบ้างนะครับขอเริ่มในส่วนของปืนหน่อยละกันนะครับสำหรับปืนนะครับเป็นอาวุธระยะใกล้นะครับต้องบอกว่ามันต้องอยู่ในระยะยิงประมาณ 4 เมตร แล้วก็อาวุธเนี้ยเป็นอาวุธธาตุแสงสำหรับ skill ค่อนข้างที่จะดีมากๆครับและจะได้เปรียบในการลง dungeon แสงนะครับผมแต่จะเก่งเป็นพิเศษในกรณีที่คุณปลด 1 ดาวได้ครับมันจะปลดในส่วนของ effect break เพิ่มขึ้น 25%แล้วก็ปริมาณ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้น 8%ระยะเวลาถาวรนะครับอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกเพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่อาวุธนี้ครับเราสามารถนำมาเล่น combo ดาบดอกเหมยได้ในกรณีที่คุณจะเก็บสถิติในสมรภูมิแห่งกาลเวลานะครับไว้เคลียร์แมงมุมนะครับเพราะว่าเวลาแมงมุมปีนขึ้นหลังคาเนี่ยเขาจะมีลูกน้องออกมา ถ้าเราไม่จำกัดหรือว่ากำจัดลูกน้องของเขาเนี่ยภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับแมงมุมจะทำการฮิวเลือดตัวเองนะครับอันนี้ก็สามารถมา combo กันได้ครับอย่างต่อมาครับในส่วนของกระบองนะครับกระบองหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่กระบองมันแรงยังไงทำไมมันเล่นยากจังเลยนะครับสำหรับกระบองนะครับผมเป็นอาวุธที่จะเน้นในการตีธรรมดาซะส่วนใหญ่ และความเร็วในการตีธรรมดาของกระบองเนี่ยมันไม่ได้เร็วมากนะครับก็จะเป็นแบบตีแบบเนิบๆสำหรับใครที่อยากเล่นกระบองจริงครับคุณเล่นในรูปแบบของการเล่นในสายของการเก็บ stack ได้นะครับเพราะว่ากระบองนะครับผมก็จะเป็น skill ที่น่าสนใจก็คือทุกการเก็บ stack นะครับสูงสุดอยู่ที่ 30 stack ใช่ไหมจะระเบิด damage ออกมาอยู่ที่ 300%และทุกๆ 1 stack ที่ถูกเก็บขึ้นไปครับจะถูกคิดอยู่ที่ประมาณ damage นะครับ stack ละ 6%นะครับก็คือจะทำให้เวลาระเบิดออกมาเนี่ยมันแรงมากๆ และพอระเบิดเสร็จครับ stack จะถูก reset แล้วเก็บใหม่ แต่ในกรณีที่ยังไม่ระเบิดออกมาครับ stack จะทำการถูกเก็บขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเอง จะเด่นในการตีธรรมดา ส่วนเซต artifact ที่คัดมาแล้วก็จะเป็นในส่วนของเซตของอิงกฤษนะครับที่จะเพิ่ม damage การตีธรรมดาได้แรงขึ้น ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในส่วนของสายที่ไม่ได้รีบในการโจมตีนะครับก็คือจะเป็นแบบสายแบบตีแบบช้าๆ เนิบๆ เน้น mechanic ดู skill บอสแล้วก็หลบเก่งๆ ส่วนใหญ่เขาจะนิยมเอามา combo กับเคียวแห่งเงานะครับผมหรือว่าคุณจะเอากระบองมา combo กับกริมมัวหรือว่าจักรพรรดิน้ำแข็งก็ได้ เพราะว่ากริมมัวเนี่ยสามารถแช่ได้ ส่วนเคียวแห่งเงาจะเพิ่มในส่วนของอัตรา critical เวลาคุณตีธรรมดาก็มีโอกาสที่จะติด critical ได้เช่นเดียวกัน ส่วนกริมมัวเวลาแช่แข็งเราจะตีได้ง่าย หรือจะ combo ในส่วนของกับดาบจักรพรรดิอสูรที่จะเวลาตีนะครับจะมีในส่วนของค่าเลือดขึ้นมา แล้วก็มอนที่จะตีนะจะมีสถานะ stun ชั่วคราวประมาณ 3 วินั่นเองนะครับ อย่างต่อมาในส่วนของกริมมัวครับกริมมัวเป็นอาวุธที่สามารถ combo ได้กับทุกสายเลยก็ว่าได้ เพราะว่าความสามารถของกริมมัวเนี่ยสามารถแช่แข็งศัตรูได้ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น monster หรือว่าบอสก็ตาม สามารถแช่แข็งได้ทั้งหมด แต่จะมีระยะเวลาในการใช้ จะสังเกตว่าเวลาคุณจะหยิบกริมมัวมาเปิดแล้วก็ปล่อย skill ไปครับ จังหวะนั้นครับคุณจะโดนบอสมอนหรืออะไรก็ตามครับ สกัดตรงนั้นได้ง่าย และเมื่อโดนสกัดครับเอฟเฟกต์นี้จะหายไป แต่เมื่อคุณใช้ได้ครับเอฟเฟกต์นี้จะทำ damage เพิ่มเติมอยู่ที่ 10%เป็นระยะเวลาต่อเนื่อง4วินาที และในกรณีที่คุณปลด 1 ดาวได้ครับ ปริมาณ damage จุดอ่อนที่จะได้รับเพิ่มขึ้น 24%เป็นปริมาณธาตุน้ำนะครับ ถ้าเอาไปเล่นกับ dungeon ที่ต้องเจอแบบธาตุน้ำหรือว่าธาตุน้ำได้เปรียบอะกริมมัวจะเป็นอาวุธที่ OP มากๆ และที่สำคัญ ต่อให้กิมมัวจะเป็นอาวุธเวทนะครับแต่ตัวเกมนะครับในการอัพ stat คุณลงในส่วนของพลังโจมตีได้เลย เพราะจะทำให้กิมมัวของเราตีแรงได้นะครับเฉพาะในเกมนี้นะเว้ยต้องบอกไปก่อน ก็สามารถ combo ได้หมดครับจะ combo กับดาบดอกเหมยกับเคียวกับกระบอง หรือว่าปืนก็สามารถ combo ได้ครับกิมมัวสามารถ combo ได้ครับทุกอาวุธนั่นเอง อย่างสุดท้ายครับผมในส่วนของระดับ SSR นะครับก็คือดาบจักรพรรดิอสูรสำหรับดาบนี้นะครับก็คือใครที่ชอบสาย parry parry ก็คือการโต้กลับการโจมตีที่เป็นจังหวะนะครับจังหวะที่เราตั้งมาปุ๊บแล้วศัตรูทำการโจมตีครับคุณ parry หรือว่าโต้กลับกลับไปครับศัตรูจะอยู่ในสถานะมึนงงหรือว่า stun เป็นระยะเวลา 3 วิและที่สำคัญ จังหวะที่คุณสลับมาเป็นอาวุธนี้ครับคุณจะได้รับเกราะ 10%ของพลังชีวิตสูงสุดนาน 3 วินาที และยังมีในส่วนของพายุเพลิงขาวนะครับที่จะเพิ่มพลังโจมตี 8%สายฟ้าที่ทำ damage 100%แล้วก็ขอบเขตการโจมตีเพิ่มขึ้นรอบตัวทุกวินาทีนะครับต่อเนื่อง 10 วินาที และในกรณีที่คุณปลด1ดาวได้ effect damage ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 50%ของพลังโจมตี cooldown ประมาณ 1 วินั่นเอง ก็สามารถเล่น combo กับอาวุธได้หลายแบบครับ ก็จะเล่นในส่วนของกับปืนก็ได้กับกระบองก็ได้ หรือว่ากับเคียวก็ได้ หรือแม้กระทั่งเอาไป combo กับดาบสายฟ้าที่เป็นระดับ SR ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าดาบสายฟ้าเนี่ยจะมีในส่วนของการติดอัตรา critical 100%และในส่วนของ skill นี้ก็จะช่วยเพิ่มของ damage ของสายฟ้านะครับทำให้ดาบสายฟ้าเนี่ยสามารถรีดศักยภาพได้แรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งในส่วนนี้ก็สามารถ combo ได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลย อยู่ที่ว่าคุณชอบสายไหน ถ้าคุณชอบสายไวๆ ดอกเหมยเคียว combo ไว หรือว่าคุณชอบแบบว่าแช่จังหวะหน่อยนิดนึงก็ดอกเหมยกริมมัวนะครับ หรือว่าคุณชอบสาย parry นะครับ คุณจะเล่นเป็นส่วนของกระบองกับดาบจักรพรรดิหรือว่ากระบองกับกิมมัวก็ได้ครับ ส่วนปืนเล่นคู่กับกิมมัวได้ เพราะว่าปืนระยะกลาง แล้วก็กิมมัวสามารถแช่ในระยะไกลได้นะครับ อันนี้ก็คือการ combo กับประเภทอาวุธระดับ SSR นั่นเองนะครับ อย่างต่อมาครับเรามาพูดถึงประเภทอาวุธระดับ SR กันหน่อยละกันสำหรับประเภทอาวุธระดับ SR ที่ได้รับการนิยมมากๆครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงอาวุธที่ช่วยให้คุณผ่าน dungeon 8-5 กับ 8-6 เลยละกัน ต้องเข้าใจก่อนว่าในส่วนของพวก dungeon เนี่ยมันจะมี dungeon ที่คุณสามารถเลือกธาตุที่สามารถชนะทางมอนใน dungeon นั้นๆสำหรับคนที่ไม่ผ่านครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของ damage ไม่พอ หรือว่าทำให้บอสตายในเวลาที่กำหนดไม่ทันใน 3 นาทีนะครับในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถเลือกอาวุธที่มีความชนะทางธาตุที่เราจะไปลง เพราะว่าอย่างน้อยครับเวลาคุณเลือกอาวุธที่มีการชนะทางเนี่ย damage ที่คุณสามารถสร้างได้กับ monster หรือว่าบอสเนี่ยก็จะรุนแรงได้มากยิ่งขึ้น ถ้าจะให้พูดถึงระดับ SR ที่เป็นที่นิยมณตอนนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นที่ผมสามารถพูดได้นะครับ นั่นคือในส่วนของอันแรกครับ ดาบจักรพรรดิมังกรแห่งแสงสำหรับดาบจักรพรรดิมังกรแห่งแสงครับ หรือว่าที่เราจะเรียกว่าดาบสายฟ้า คือดาบนี้ครับ เวลาใช้ในส่วนของ C0 เนี่ยจะมีการเพิ่มในส่วนของพลังโจมตี 8%และถ้าคนปลดไปจนถึง 5 ดาวได้เว้ย ก็คือจะปรับให้อัตรา critical เป็น 100%ก็คือดาบ cri 100นั่นเอง ก็เล่นคือแบบ cri กระจายครับดาบนี้สนุกเล่นง่ายแล้วก็มีความสามารถในการรวบมอน เป็นธาตุแสงที่สามารถเล่นในส่วนของสมรภูมิแห่งกาลเวลาได้ง่ายครับ สามารถทำเวลาได้ไว ก็ถ้าใครสามารถอัพดาวได้แล้วก็ตีบวกได้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มมากๆ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งครับผมนั่นคือในส่วนของธนูนะครับ ธนูเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆครับ หลังจากที่ผมได้ทำการลอง test แล้วลองเล่น บอกเลยว่าเป็นอาวุธที่โคตรถูกใจผมมากๆ และก็เป็นอาวุธที่สามารถเล่นในส่วนของสมรภูมิแห่งเงาได้ แล้วก็เล่นกับมอนที่มีการแพ้ทางธาตุแสงนะครับก็คือในส่วนของการโจมตีครับทุกๆ ครั้งที่ สอนลูกศรนะครับของ skill ประกายจรัสแสงนะครับเจาะทะลุศัตรูนะครับ damage จะเพิ่มขึ้น 4%สูงสุดอยู่ที่เป็น 80%เลยนะเว้ยคือแรงมากๆ และในกรณีที่คุณสามารถปลดดาวได้ครับ เห็นไหมจะมีในส่วนของเอฟเฟกต์จรัสแสงนะครับจะเป็นการ shockwave ของ skill ใส่เป้าหมายนะครับจะถูกผลักเป็นระยะเวลา 3 เมตร แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์หมดสติ 2 วินาทีนะครับอันนี้ก็คือจะเพิ่มให้แรงขึ้น แล้วก็ในกรณีที่คุณสามารถขึ้น 5 ดาวได้นะครับปริมาณ damage ของการโจมตีทั้งหมดเพิ่มขึ้น 25%แก่ศัตรูที่ติดสถานะหมดสติ ถ้าศัตรูติดสถานะ stun parry หรืออะไรก็ตามครับที่เป็นหมดสติครับ damage ตรงนี้จะแรงขึ้นอีก 25%นั่นเอง skill ก็มีหลากหลายครับก็สามารถเลือกได้นะครับในส่วนของ skill นะและอาวุธชิ้นสุดท้ายนะครับที่เป็นระดับ SR นะครับผมนั่นคือลูกแก้วแห่งความละโมบนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของธาตุไฟ สามารถสร้าง damage เพิ่มขึ้นได้นะครับแล้วก็ปริมาณการใช้เวทก็จะเพิ่มขึ้น 10%นั่นเองเหมาะเป็นอาวุธที่ใช้ในการเคลียร์บอส 8-5 กับ 8-6 ในกรณีที่ใครไม่ผ่านแล้วก็ไม่มีอาวุธระดับ SSR ที่เอามา combo ก็ได้ครับ ลูกแก้วนี้สามารถนำมาเล่น combo ได้เล่น combo กับดาบแสงหรือว่าธนูก็ได้เช่นเดียวกันครับแล้วแต่ว่าคุณจะเล่นใน combo รูปแบบไหนนะครับเอาประมาณเลเวล40 ก็ได้ อันนี้ก็ได้จะเพียงพอต่อการผ่านไปแล้วนะครับส่วนอาวุธระดับ SR ชิ้นอื่นๆ ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ แต่เท่าที่ดูมารู้สึกว่า 3 ชิ้นเนี่ยจะเป็นที่นิยมมากที่สุดแล้ว สามารถ combo กันได้หลากหลายครับ แล้วก็ทั้ง 3 ชิ้นเนี่ยสามารถไป combo กับอาวุธระดับ SSR ของเพื่อนๆได้ในกรณีที่คุณมีอาวุธระดับ SSR แค่ชิ้นเดียวนะครับ พวกนี้สามารถนำไปใช้ตามสถานการณ์ที่คุณต้องการ damage ของธาตุนั้นๆหรือว่าต้องการในส่วนของอัตรา critical หรือว่า damage ที่สร้างได้จากอาวุธชิ้นอื่นๆนั่นเองนะครับ ส่วนอาวุธ SR ชิ้นอื่นๆเนี่ยก็แล้วแต่สถานการณ์นำไปใช้ละกันว่าจะเป็นในรูปแบบไหน แต่แนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบอัพนะครับ ถ้าเป็นส่วนอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันเปลืองทองมากๆนะครับเพื่อนๆ ก็เลือกเอาที่ผมแนะนำใน part นี้นะครับ ก็หลังจากที่ลองใช้รู้สึกว่าแบบนี้มันเหมาะมากๆครับสำหรับอาวุธที่อาจจะให้ตัวละครหลักของเราซองจินอูนั่นเองนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับอาวุธ combo ระดับ SSR และก็ SR อาวุธไหนสามารถนำมาใช้ประโยชน์กันได้นะครับ ไว้ใน part ต่อไปครับ เราจะมาพูดถึงการใช้อาวุธประจำตัว Hunter กันหน่อยละกันว่า จะมีอาวุธอะไรในกรณีที่คุณไม่มีอาวุธระดับ SSR ประจำตัว Hunter อาวุธอะไรสามารถใช้แทนในรูปแบบไหนกันบ้าง ถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ